จ้าสิช้ำได้เจ้า ตัว7 เมตรนั่นแหละ
ตัวนี้ถึกแล้ว
อะไรเดือน
ว่าตัวนี้มันครึ่งตัวนี้
เราบ่ได้มาดนเนี่ยเราก็เลยลืมท้องใช้มาพี่ไหนลูก มาซอยพอสร้างเนี่ย ตัวใดมันใหญ่ เออ เออ อันใดก็อยากเฮ็ดแล้วก็ได้ว่างๆก็แล่นไปขุดเสาหัว เออซอยซอยเออมันหนัก ขึ้นง่ายก่อนกี่ดินบ่เออ ได้บ่ อ่ะปะได้บ่นี่โอเค อ่ะ มาพ้อกัน EP 2พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เพื่อนน้องน้ำฝนโอ้ทางสร้างเพิ่นขึ้นห้างเลยได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้อากาศทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสู่กูพี่น้องเด้อบ่ว่า FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย จังใดก็มาฮอดจอดเทิงพี่น้องเอ้ยมาต่อกัน ใน EP 2ทางสร้างเพิ่นกำลัง กะเกียมสิขึ้นโครงหลังคาพี่น้องเอ้ย ดีใจนำ ในที่สุดเมื่อนี้ก็มาฮอดพี่น้องเอ้ยรอคอยมาตั้งแต่ดนนั่นแหละ ทางสร้างเพิ่น กะเวียกหลายแน่ทางไอ้สร้างรถกะทางพุ่นแน่ พอเพิ่นสะดวกเพิ่นเฮ็ดทางเฮือนน้องนิง แล้วไปขั้นตอนนั้นแล้วก็เลยมาพี่ ท้องใสเอ้ยปลั๊กไฟได้ล่ะ วันนี้เด้ ปลั๊กไฟเอาไว้ เอ้ยมานี่ ไม่กาดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้น เด้อสบายดีล่ะ นี่เราปลั๊กไฟถึงมาย้ำย้ำทางก่อสร้างเพิ่นยับก่อสร้างเพิ่นเอาไหม เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาเส้นใด โอ้เดี๋ยวเสียบแล้วล่ะว่ะเออเสียบแล้วก็ไว้นี่แหละเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งเอง กำลังขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ กาดขึ้นแล้ว <laughs> ไม่รุดใส่ได้เนาะ โอ้ ใครอยู่ไม้เพิ่นยาวพี่น้องเอ้ย มันเป็นไม้5 เมตร มาเต็มแล้วจนยางเหยียบอ่อนบวบบวบลง
เกือบคาวเลย
<laughs> แม่นใส่เกิบนี่จน โดยสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อ <laughs> อัปเดตใน
โอ้ย
FC เบิ่งเป็นขั้นเป็นตอนไปเอาทั้งเพื่อนน้องนิงโจ๊ะก่อนบ่ตอนนี้
แม่นไอ้นั่งสั่งไม้อยู่
เอออ๋อขึ้นโครงราคาต่อเลยบ่พุ่นกะอ๋อพอดีขึ้นทางนี้แล้ว
สั่งไปนะ ไอ้รอถ้าให้เพิ่นให้กลับเมื่อพุ่นพอดี
<laughs> เออ
ใกล้ๆก่อนสินะให้เพิ่นเอาไม้ไปให้แล้วก็บ่อยากให้ไปไว้โดนนะ
โดย มัน กะเราก็มานอนเฝ้าอยู่บ่
แม่นมานอนเฝ้าแต่ว่ามื้อ้นี้หันเมื่อคืนนี่เราบ่มีหยังเลยเราก็เลยเมื่อนอนพุ่น
โอ คันว่าเฮาบ่นอนเฝ้ามันบัด ย่านมันหายคันบ่คันเฮาเฝ้าอยู่กะย่านมันคดมันงอนตากแดดเนาะ
เลย
โดยคือสิแล้วเอามากะใครอยู่ยังมีห่ม
แม่มีหม่องวันวางไม่วางหยังเนาะ
แม่นแม่น โดยเบิ่งย่างไปเบิ่งทางพุ่นก่อนเด้อ
โดย
อ้าไม้ยาวซ้ำพี่น้องเอ้ยโห
ตัดเอารถเม็ดหนึ่งอะแม่เอา7 เม็ด
ตัดเอารถเมตรหนึ่งแล้วว่ะเอา7 เมตรแล้วว่ะ
เดี๋ยวคือเอาตัว6 เม็ดนี่ขึ้นก่อนนี่
6 เมตรขึ้นก่อนว่าซั่น
มันสิเลนไม่กลางมันสิ
งามไหมตัวงามก็ได้ตัวนี้อยากสีกงๆทั้งกลางอยู่
ตัวมาใหม่ได้นี่บ่ตัวมาหลังบ่
นี่ตัว นี่ตัวมาหลังเส้นยาวๆนี่
ยาโดนมาน้ำหลังน่ะนะ
แม่น
ตัวที่ว่ามันเพิ่นเอามาให้พิษตัวแรก
แม่น <laughs> เอามาวันนี้8 เมตรบาทนี้
เออเอา
แล้วบ่มีไม้7 เมตรเด้ <laughs>
สิไปเอานั่นให้น้ำฝนกัน
โอ้โห
ย้อนน้องเกดถอยก้นมาต่ำเม็ด
<laughs> โอ้ ก้นตามใครได้บ่เจ็บหลักถือไม้ที่บ่แฮง <laughs>
สองเซนนะพ่อเลยสองเซนนะพ่อก่อนปาก อันนั้นนะ เจ้าซะสีมาวะ เออ
ปืนใช้ใส่ปืนโรงเรียนบ่
มันยาวแล้วเอาขึ้นเสียบทั้งเฮือนเลยเนาะ ฮูอยู่นี่มันบ่ค่อยดีเลย อันท้องซ้ายขึ้นไปเสียบไฟให้พ่อสร้างได้ลูก
เอาอยู่นี่
มันมีบ่ฮูเสียบอยู่เทิงพู เพราะว่าอันนี้มันมีแต่ฮูเดียว เพราะว่าสายยาวอยู่
อยู่นี่แล้วข่อยบ่ได้ไปลบขี้หมูนี่แต่เฮิงนี่ได้ก่อนนะ แต่ โอ้ว่าเพิ่นมีอยู่นี่ก็
<laughs> เออไว้เสียบไว้ลูก เอาในแม่น้ำพอสร้างนี่ เออขึ้นรถขึ้นรถแล้ววะ บ่อึดฮู้ดอกฮู้หลายอยู่ <laughs> มันแทะแล้วบัดนี้ ฮอด6 เมตรอยู่บ่
6 เมตรปลาย
บ่
ตัดอันนั้น
เออ อ่ะเริ่มละพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ได้ขึ้นนี่เบิดคักเนาะ
แม่นตัวนี้แหล้วนี่อยากโกงอยู่ได้รถเอ้ยนี่
วันนี้เป็นหัวสวน
มันยาวมันอย่างนี้นี่มันยาว
แม่นไม้ยาวมันอยากเป็นแนวนี้เนาะ แล้วเขาจังว่าหาซื้อไม้ยาวยากนะมันผ่าแล้วมันบ่ตรง
เบิดกับบารมีบ่
เสียบเบิ่งดูลองเบิ่งดูได้บ่
อันนี้แย่มันก็ตะมอน
<laughs> ให้เราเอานิ้วมือแหย่บ่
เอาหนึ่งว่าแง่มาก่อน
<laughs> ใครเนี่ยได้มานี่สร้างมาคึกคืนเนี่ยบางหันเงียบเงาเอเย็นอันซ้อนอยู่ มีแต่ลมโอ้โกก เข้าอยู่บ่
หาระบบใจเป็นกัน
<laughs> โอ้ โอ้อันนั้นเพิ่นก็ได้เด้เข้าอยู่ อัตโนมัติติ <laughs> โอ้ อันเจ้าต้มน้ำร้อนไว้กะติกอยู่บ่ล่ะ เอ้ยกระเต้าอันนั้นเด้กระเต้าสีส้มนะลูกต้มได้ให้ลูกถอกไว้หั่นโลด เวลามันจะบ่ได้เสียไฟหลายเทื่อ ไม้นี่คันได้คันไม้นี่มันสิงามแต่ค่า6 เมตรเนาะไม้นี่ มัน7 เมตรไปได้จากขี้ไล่โลด
8 เมตร
งามเนาะใหม่เนาะ
อือ งามตัว6 เมตร
ว่าคันแบบว่าเขาตั้งกินแข้งข้าง
โอ้ยวันนี้แล้วบ่ได้กินข้าวง่ายแล้วบาดนี้
โอ้ย
<laughs>
กินเลยกินเลย
ฮะ
เฮ้ยกินแล้ว
กินเลย <laughs> เมื่อตอนลูกว่า ดีเลยหิวค่ะจับอันนั่นเลยเลย น้ำฝนมัน
ค่าเท่าไหร่
ขึ้นรถไปขึ้นไปต้นน้ำมันอยู่ ไปประตูเพิ่นแต่
6 เมตรตัดมันเรือหน่อยหนึ่งนี่ ตัดเอาหน่อยหนึ่ง มันเลือดสมหน่อยหนึ่ง
มันเสบียงได้เนาะ
จานมันน้อยเนาะได้ตัดได้แต่ซ้ำนี้
แขกมาก่อน
โอ้อ่ะขึ้นไปแล้วบัดนี้ โอ้ ฮะ <laughs> โดยสบายดีเด้อจักแม่นไผบ่แซ่นนี่ว่าเบิ่งเอา จักมาแต่ทางใดบุ
มาแล้วก็ใส่จูจ่าจูจ้าโลด
โดย อ้าเพิ่นอยากให้ได้ข่อยไปรับช่วยเพิ่นตื่นท่าแต่เช้ามื้อนั้นข่อยไปปลุกเอา
วันนั้นเพิ่นตื่นแต่เช้าเนาะมื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นตื่นรอข่อยมื้อนี้
เพิ่นตื่นรอมื้อนี้เนาะ
โดยมื้อนั้นข่อยปลุกเพิ่นมื้อน่ะ
มาฮอดตะลนนะบ่
ว้ายเราได้
ก็ประมาณ9โมงว่าแซ่นน่ะ
อ๋อ9โม
<laughs>
บ่ทันเมื่อกี้นี่
งเนาะ อย่าไปตัวกันตกนะ
ลงใหม่ดูติ
ลงมาดูเฮาเห็นจะย่องขึ้นอันบอกสู้กันวิชาตัวเบาใช่
เบาๆเวลาเพิ่นขึ้นน่ะจึ้งขึ้นโลด
แม่น โอ้ยวิชาตัวเบาเลย
<laughs>
ว่ารอดเอาอ่ะกว่าสิดืบขึ้นได้เป็นง่ายกี่นี่นะนับ1 2 3ปู
มา โอ้เพิ่นไต่ไปแบบมั่นใจเลยได้ อ่า พี่ทางพี่ก็ได้
ว่าเช้าเนี่ยเจอ
<laughs> อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เออนึกออกนะก็ไปแล้ว
เออย่านบ่ฮู้อันใหม่บ่ <laughs> ย่านบ่ฮู้ได้หมวกใหม่ล่ะลุง <laughs> หลานชายก็เบิ่งดูเจ้าบ่ทันได้เอาป้ายออกจากขาส่งอะ <laughs> บ่ยอดพี่น้องพี่ก็โห เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มลงแล้ว ทางบ่ยอด
คือนักเขาปะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
<laughs>
ขึ้นแล้ว
โดย
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีว่าสาลี
โอ้ขึ้นแล้วพี่น้องถูกต้องอยู่เนาะ มื้อนี้มาแตะคนนั่นทางอ้ายเพิ่นมื้อนี้
มาสามคน
สามบ่มื้อนี้
แม่นเอาไปเฮ็ดห้องน้ำสองคนเพิ่นน่ะ
โดย ยังสิขึ้นไปอยู่พี่น้องทางหาทางเที่ยวพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวไปนี่ ดึงมือดูนี่เขาก็จะพวกเขานี่ ตัวพวกเขาเลยทุกคนลง
เออโห มาแต่เก่านี่เพิ่นเอาไม้ขึ้นจนสิเบิด จากพ่อมื้อนี้มาทันแบบเห็นคักมื้อนี้ <laughs> มาเองติแต่เก่าบ่
ลงมาห้องนอนต้องกันเลย
โดย
กระทันเลยที
<laughs>
มากันสามคนเนาะ สองคนอันดู
โดย
ไม่ต้องเตี้ยบ่
เตี้ย
เดี๋ยวช่วงกันตอนบ่ายๆเดี๋ยวจะได้ลงไปเยี่ยมเพิ่น
จักว่าเราง่วงหน้าง่วงหลังอยู่จักว่าเซนนี่
แต่ว่าค่อยทางอยู่จัง
เนี่ย
มีแค่ขับมาไกล
ยังบ่มีไผเข้าแล้วประตูก็เปิดบ่ได้แล้วว่ะ
เขาบอกเพิ่นเลิกกี่ดีล่ะ
บ่
เพิ่นมาขายประตูอาจจะปูไว้ได้ว่าซั่น สองคนเนาะ
กำลังเน่งเพียกกำลังเน่งเสร็จ ขนาด6 เมตรยังบักยาว8 เมตรสิซ้ำได้เจ้า
บ่ได้ต่อบ่ได้สู้เดียวได้บ่
อ่า ตัว7 เมตรนั่นแหละ ต่อคือกันนี่6 เมตร
ลายตรงนี้อันนี้เลยสิหักดูเนาะ
เหลื่อมตาเด้เนาะ เวลาแต่เว้นบ่ายก็ มีห่มเยอะอยู่นี่ ใครอยู่เฮ็ดช่วงนี้มันบ่แดดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดช่วงนี้มันบ่แดดปานใด มันบ่แดดพอเฮ็ดอยู่ มันอากาศสิเย็นๆนำ
ไม่มีหยังอะนะงงงเท้าๆแต่เบิ่งเลขเห็นแล้วว่าบัดนี้
เป็นจังไดจักว่าบ่ได้เติมน้ำมันมาจัก
เจ้าเติมไปแล้วเช้า
บ่ เติมแล้วบ่ เติมสิเติมร้อนหรือสิเติมเย็น
งงเลยยอดเลย งงเลย
ไปแม่บ่ยอดเลย
91
เห็นบ่เก้า
91นั่น691 691
อันนี้บ่จัก
90
อันนี้บ่นี่ นี่691อันนี้บ่จัก แม่นบ่
600
691
691นะ
แม่น
91
นี่แม่นะบ่ยอดเด้นี่ข่อยเบิ่งนี่คือสิแม่นอันนี้แม่นบ่
กันนั้นแล้วยังวะ
หายแล้วบัดนี้
แม่นบ่
นี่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 
นี่บ่เนี้ยมาอีก
นี่
หกครึ่งพี่
ขีดตัวนี้ เออตัวนี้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 ถึกแล้ว
หาอะไรเด้อ
ตัวว่าตัวนี้มันครึ่งตัวนี้
เราบ่ได้มาดนเนี่ยเราก็เลยลืมแน่เนาะ
แม่โดนนั่นแหละ
บ่ได้จับแม่นดนแล้วเราก็ได้เกี่ยวข้าวจนแล้ว
เราดึงมาแต่เก้าวิเอา91จักเท่าไรดิจะเห็นแต่91น่ะตอกโลด
กินแค่
เดี๋ยวจะมันผิดแล้วเนาะตัดไปแล้ว
มันผิดแล้วมันยากแล้วเนาะ
ผิดที่แล้วเพราะว่า
กินขนมบ่ว่ายอด โอ้พุ่มพวงมาทุกมื้อแท้นี่ มาแต่บ้านได้เจ้า
น้องชาย
ฮะ
บ้านน้องชาย
ทางใด
น้องใส่บ่หับไป
เออน้องไซ จักสิกินขนมยัง กินขนมยังว่ายอดเจ้า กินบ่ขนมบางนาวนี่
แกกินเวิร์ด
เอาอันนี้เนาะมันกินง่ายเนาะ
อย่าได้ว่ากินเบิดนี่
ทงยังอันนี้ <laughs> ทงยังพังแน่ข่อยถามทงยังทงเท่าได
10,000
เอาช่องทง ให้ไว้ คนได้เอายังอีกล่ะ เอาละ เอาสองทงไว้สู่พอสร้างป้าบางเนี่ยน้ำมันเราก็เตรียมไว้รถ บดบ่นี่แต่ละมือ
หมด
ฮะ
หมด
เอาคือใส่นี่ไว้จ้ะ
เพื่อมันหมด
โอ้เผื่อมันเบิด เผื่อมันเบิดเราอะเอ้าว้าวสองยางก็ขาด <laughs> พ้น เอาไปเมียนเตียงนี่ล่ะโอ้ยนะเพื่อช้างเพิ่นเช่าเมื่อยเพิ่นหยังกับกับแก๊บแก๊บผูไว้พุ่นเด้อ <laughs>
ว่าน้ำต้ม ข้างไม้แล้ววันนี้วันน้ำมัน
ฮะน้ำมัน ไป
ว่าแล้วกินแล้วเนาะ มีอะไรข้างไม้แดงๆ
ตัดออกเม็ดหนึ่ง
น้ำมันนี่
เดี๋ยวเราก็บัดตัดออกแล้วก็งามอยู่ได มันงาม มันงามอยู่หักคดเนาะ <laughs> ไม่ก็งามอยู่หักคด <laughs> เออมันงามอยู่หักคด
บอกไงฟังยากแล้วไม่
ฮะเอาแบบเป็นเส้นงามอยู่หัวคดยักได้ใด
งามอยู่หักโคตรว่าซั่น
ไม่งามหัวคดบ่
จังว่าฟังยากได้เนาะ
โอ้ โอ้ได้บ่ได้บ่
ผู้ชายนั่นนะ
ท้องใช้มาพี่ไหนลูก
มาย่อไม้
มาซอยพอสร้างเนี่ย ตัวใดมันใหญ่ อืม <laughs> ไม่งามหัวคดบ่จะความสิพังได้หรอไอ้รถ
ไม่คนงามใช่ปะ
เออ เออ เออก็งามอยู่ซ้ำนี่แหละ มันบ่ได้ทาแป้งเนาะ ทาแต่ขี้ดินพู <laughs> ถ้าโจมเวลาพอสร้างเพิ่นเอาขึ้นแล้วหามซอยเพิ่น
เรายังอันน่ะอายุยังหน่อยติ
แล้ว เราบ่ได้เฮ็ดก็แต่เกี่ยวข้าวแล้วเราก็แล้วลงแล้วล่ะวะ <laughs> งงแล้วล่ะวะ เออตัดออกได้ประโยชน์อีกพี่น้องเอ้ย เห็นว่าแบบนี้ก็เพิ่นขายเม็ดละ100 บาทเพิ่นได้นี่ เอาเยินขึ้นลูกเยินขึ้น เออ เออ อันใดก็อยากเฮ็ดแล้วก็ได้ว่างๆก็แล่นไปขุดเสาหัว <laughs> เออซอยซอยเออมันหนัก ขึ้นง่ายก่อนขี้ดินบ่เออ ได้บ่ อ่ะป้าได้บ่นี่โอเคโอ้ โอ้แบบ ไม้7 เมตรนี่หาซื้อยากพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นจึงว่า เราว่าหาซื้อยากเท่าใด
โอ้ยบ่ให้มันเสมอนะ เออไว้ก็บ่พอตอกเอาไว้ก่อนนะ กาดไว้ก่อน
ไม้ก็งามพี่น้องเอ้ย <coughs> อ่ะเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังเอาคือเอาค้างขึ้น สิละ แบบประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สบุญสิขอจบไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวต่อกันมีคลิปต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย EP 3พุ่นแหละ เริ่มแล้วเริ่มเอาคือเอาค้าง เพื่อเพิ่นเอิ้นคือได้เนาะตู้เนาะ เอาขึ้นไปเพิ่นเอิ้นคือแม่นบ่ เพิ่นเอาคือ เอาคือขึ้นบัดนี้ เอาคือแล้วก็เอาข้อสองแม่นบ่ หลังจากเอาตัวนี้ขึ้นแล้วก็มีข้อสองขึ้นบัดนี้ ติดตามเบิ่ง คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยถ่ายให้เบิ่งเป็นขั้นเป็นตอน
บ่แม่น
ฮะ
บ่มันตัวเดียวมันเป็นก็ช้องก็บ่แม่น
<laughs> โอ้ กำลังเอาขึ้นนี่ก็ได้โอ้ ลมจับนี่ ลมพี่น้องเอ้ย มันล่มบัดนี้ จังได๋ก็ติดตามเบิ่งนำกันตอนนี้ทั้งสร้างเพิ่นก็กำลังเอาคือขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะอันในคลิปหน้าคลิปนี้สบุญขอจบก่อนขอบคุญขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็คอยติดตามให้กำลังใจสบุญเสมอมาเด้อขอตัวก่อนพี่น้องเอ้ยสำบายดี